ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก คุณสายยน FC จากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป.ปลาสวัสดีคุณสายยนเนาะ FC จากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่ FC ฮะโอเคเนาะแล้วก็สวัสดี FC ที่ อยู่ทางบ้านฮะกำลังรับชมช่องของป.ปลาในขณะนี้เนาะ <coughs> FC ฮะ <coughs> กระแอมก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูเหรียญกันดีกว่าเนาะก็มาดูซิว่าเหรียญตราพญาตาพญาจังหวัดสระแก้วเนาะคนสระแก้ว FC สระแก้วมีเหรียญอะไรมาฝากป.ปลา หรือซิว่าเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยหายากเหรียญเก่าโบราณหรือว่าเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้น ไม่ได้รับซื้อ <laughs> ส่งมาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีบ้างละ FC นะถ้าเป็นส่งเหรียญมาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องคุยกับแอดมินแล้วเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นใบรายการหมายเลขบัญชีธนาคารช่องทางการติดต่อนั่นแหละให้เราติดต่อกลับไปได้ FC ฮะเนาะก็อย่าลืมฮะก่อนที่จะบรรจุเหรียญลงกล่องก็นะหรือยังไงก็แล้วแต่ฮะฝาก หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยเวลาเราเช็คทุกอย่าง ไม่ผิดพลาดตรงกันหมดแล้วเนี่ยแอดมินเขาจะได้โอนเงินให้นะโอเคเนาะวางไว้ขอให้เหรียญที่ท่านส่งมานั้น ตรงกับที่คุยกับแอดมินตกลงกันไว้ทั้งสภาพผิวเหรียญนะ แล้วก็จำนวนของเหรียญชนิดราคาของเหรียญโอเคนะฮะบางที เราก็ต้องตรวจดูสภาพด้วยสภาพผิวเหรียญ FC เพราะว่า ต่อให้ประเมินราคากันเสร็จแล้วเนี่ยแอดมินเขาก็จะบันทึกนะบันทึกเท่าที่จะจำได้เหรียญกี่เหรียญที่ท่านส่งมาสภาพผิวเหรียญที่ส่งมาตรวจสอบประเมินราคานั้นอยู่ที่ประมาณไหนนะอยู่ที่ประมาณไหนเวลาเหรียญจริงมาถึงเนี่ยแอดมินเขาก็จะมาเปิดให้ป.ปลาดูอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะฉะนั้นก็พยายามส่งเหรียญเดิมมานะ FC นะฮะส่งเหรียญเดิมมานะโอเคเนาะเพราะเจอก็เจอกันบ่อยเหมือนกันก็มี FC แบบว่าส่งรูปเหรียญมาก็ใช้แต่วิ่งวิ่ง <laughs> พอมาถึงแล้วก็ไม่วิ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ใช่ท่านนี้นะป.ปลาพูดถึงนักสะสมก่อน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาสำหรับช่องของป.ปลานะฮะฉะนั้นส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคา FC ฮะกับส่งเหรียญจริงมาขอให้เป็นเหรียญเดียวกันโอเคนะเพราะแอดมินเขาจะบันทึกไว้ นะเขาจะบันทึกเขาจะ <coughs> นั่นแหละถ่ายรูปของเหรียญที่ส่งประเมินราคาเขาจะมาเปรียบเทียบว่าเหรียญจริงกับเหรียญที่ส่งรูปประเมินราคานั้นเป็นเหรียญเดียวกันหรือเปล่าโอเคเพราะสภาพผิวเหรียญของแต่ชนิดราคาเขาจะไม่เหมือนกันฮะผ่านการใช้งานไหมเก็บรักษาดีไหมอะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะป.ปลาก็พยายามจะแจ้งอะไรคร่าวๆก่อนที่จะเปิดเหรียญเสร็จนะมาดูซิว่าเหรียญที่ FC จังหวัดสระแก้วส่งมามีเหรียญอะไรกัน FC อ่ะเปิดดูเลยเนาะถ้าเหรียญไหนเป็นเหรียญหลักปอปาก็จะบอกเหรียญไหนเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายให้ติดมาได้ปอปาก็จะบอกฮะโอเคฮะเปิดแล้วนี่คือรายการเหรียญฮะ อันนี้เดี๋ยวปอปาดูให้ปอปาจะดูแบบนี้ก่อนเนาะก็ <laughs> เป็นเหรียญนี่ FC ได้มากันหลายเหรียญมาแรกๆเลยปอปาขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่า ไม่รู้ตกลงกับแอดมินยังไงหรือไม่ได้ตกลงนะบางทีก็อาจจะเขลากันบ้าง อ่ะนี่คือเหรียญ5เหรียญ5บาทคุดตรงนะ หน้าเหรียญปีพศ 2525เนี่ยเชื่อปอปาไหม FC ฮะว่าเหรียญเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ลึกเหรียญหมุนเวียนนะฮะสภาพของผิวเหรียญก็จะไม่เหมือนกันนะนี่เขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะอ่ะดูเอาไม่เชื่อปอปา เนี่ยนะเขาผ่านการใช้งานมาไม่เท่ากันหรอกต่อให้เป็นเหรียญที่ระลึกก็ตามนะระบบการเก็บรักษาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วสภาพผิวเหรียญเขาจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงฉะนั้นเป็นชนิดราคาเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากันครับปอปารับซื้อเข้าเวลาปอปาแบ่งปันออกก็เหมือนกันนะปอปาจะไม่คิดว่า <coughs> เหรียญปีเดียวกันเนี่ยจะต้องขายราคาสูงเท่ากันหมดไม่ใช่นะฮะนะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญเห็นไหมฮะ โอเคเนาะอ่ะนี่คือเหรียญ5บาท นี่ถือว่าผ่านการใช้งานแล้วก็ขอบสุด FC ฮะเหรียญนี้ก็ขอบสุดไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวแอดมินก็คุยกับแล้วกันนะเหรียญแบบนี้เราจะจำหน่ายขายแบ่งปันออกยากนักสะสมเขามีที่เลือก FC ฮะนะเขามีที่เลือกเพราะว่ามีเหรียญสภาพสวยๆอีกเยอะนะประมาณนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวปาตรวจสอบให้ละกัน เนาะสภาพผิวเหรียญเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูเอง เหรียญเป็นโค้ด28ฮะผ่านการใช้งานค่อนข้างสุดมากนะมีปัญหาตรงขอบ FC ฮะถ้าขอบเสียนี่เหรียญจะไม่มีราคาเลยนึกออกไหมฮะขอบเสียจะไม่มีราคาเลย อันนี้ก็เป็นโค้ด28นะฮะ ก็จะเป็นเหรียญขอบเสียซะ อันนี้เป็นโค้ด28นะฮะ อันนี้โค้ด29รู้สึกว่าทั้ง4เหรียญเนี่ยจะมีโค้ด29เหรียญเดียวมั้งที่ผ่านการใช้งานแล้วน่าจะส่งต่อได้นะก็อันนี้ก็น่าจะแต่เขาก็เนี่ย FC นะ โอเคเนาะอ่ะ2เหรียญนี้ค่อนข้างจะยังไงเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินแล้วกันเนาะเรารับซื้อนะฮะสำหรับเหรียญ5บาทคุดตรงปีพศ 2525 ผ่านการใช้งานแล้ว FC 5ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ส่งต่อได้นั่นหมายความว่าเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่านั่นแหละกลางเหรียญขอบเหรียญเขาสมบูรณ์นะ FC เหมือนว่าส่งต่อได้นะปะป่ารับซื้อโอเคเนาะวางไว้ก็เป็นบทบาทในการศึกษาเนาะก่อนเราจะสะสมหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้เป็นเหรียญ อะไรกันเอ่ยฮะเนื้อเกินหรือว่าเป็นปีพศที่ได้รับความนิยมอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน FC ฮะก็ได้มาอันนี้เป็นปีพศที่ได้รับความนิยมนะไม่ใช่เนื้อเกินโอเคเนาะหลายคนถามมาว่าเนื้อเกินรับซื้อไหมก็ยังรับอยู่ใน FC นะแต่ก็ตั้งแต่มาตรวจสอบดูขนาดของเนื้อเกินด้วยเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเนื้อเกินเล็กๆนักสะสมเขาไม่ค่อยนิยมอันนี้เป็นปี42นะตรงนี้เป็นปี41อันนี้เป็นปี41ได้มา2เหรียญละ41 42เหรียญหนึ่งอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยอันนี้ก็เป็นปี41เช่นเดียวกัน3เหรียญละ อันนี้เป็นปี41 4เหรียญละโอเคเนาะโอ้เราได้ปี41มา5เหรียญก็FC 5ปี41นั้นเป็นที่จริงเขาเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2นะรองจากปี31นะแต่ราคาเขาก็ยังไม่สูง2ปีเต็มแล้ว FC ราคาก็จะเล่นหากันอยู่ที่ ยังไงอะนะหลัก10ถึงหลักร้อยอะไรประมาณเนี้ยหลัก10หลักร้อยแต่ที่จริงแล้วปาว่าน่าเก็บสะสมนะ ถ้าหากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วส่งต่อได้ไปจนถึงเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆน่าเก็บสะสม FC ฮะแล้วก็ได้ปี42มาอีกเหรียญหนึ่งโอเคนะปาวางไว้แล้วเนาะใครที่มีนะฮะ10 บาทเนี่ย2สีแบบเนี้ยปี41 42 3 4 4 3 5 3 4 4ปอปารับซื้อโอเคนะฮะจำปีพศได้ไหมฟังปอปาพูดเร็ว <laughs> หลังจากนั้นมาดู อันนี้เป็นเหรียญเอเปกเราได้กันมา1เหรียญนะฮะอ่ะได้กันมา1เหรียญเรื่องสภาพผิวเหรียญเดี๋ยวแอดมินก็ไปจัดการเองโอเคเนาะปอปาให้ดูว่าแบบไหนปอปารับซื้อนะปอปารับซื้อแบบไหน FC ฮะตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นเหรียญติดเกือบทั้งหมดเลยเดี๋ยวดูเนาะเหรียญติดก็เป็นเหรียญเนี่ยปีเอเปก FC ฮะนี่คือเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกประมาณนี้แหละ FC ใครที่มีนะปอปารับซื้อตามสภาพเริ่มต้นกันก็ยังไงเดียเขาอยู่ในระบบหมุนเวียนด้วยเหรียญรุ่นเนี่ยเขาไปตกอยู่ในระบบหมุนเวียนไง2 บาทเหรียญ10 บาท2สีแบบเนี้ยก็อาจจะมีเหรียญต่อให้เป็นเหรียญเด็กก็อาจจะมีเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วเหรียญที่ขาดการเก็บรักษาด้วยจำไว้ FC ฮะเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกเนี่ยไปอยู่ในระบบหมุนเวียนคล้ายๆ10 บาท2สีหมุนเวียนนึกออกไหมฮะเขาก็จะมีทั้งสภาพเก่าเก่าซีดเลยแล้วก็เก่าผ่านการใช้งานก็เก่าเก็บเอยถึงไม่ผ่านการใช้งานส่วนใหญ่ขั้นเทพจะอยู่กับนักสะสมสภาพผิวไฟจริงๆอ่ะโอเคเนาะได้เอเปกมา2เหรียญ FC ฮะอ่ะสภาพเก่าผ่านการใช้งานส่งต่อได้ขอบไม่บิ่นไม่ซุดปอปารับซื้อ10 บาท2สีหรือเหรียญอะไรก็ตาม FC ฮะถ้าขอบซุดมากๆเนี่ยปอปาแจ้งแอดมินไปแล้วนะฮะว่าแต่ก็อาจจะแอดมินเขาอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างคือขอบบิ่นมากๆปอปาไม่รับนะฮะนะปอปาไม่ได้รับซื้อโอเคเนาะเพราะเคยมีนักสะสมเขาไปพอเราไม่ได้พูดแบบนี้แล้วไปจับเหรียญมาฮะไปจับเหรียญมาเอาขอบเสียมาหมดคล้ายๆเขาน่าจะเป็นเหมามาอย่างนั้นนะนึกออกไหมฮะอันนี้พูดถึงว่านักสะสมก่อนๆนะเราก็เลยมีโครงการว่างั้น เหรียญขอบบินมากๆปอปาไม่รับทุกชนิดราคาเลยนะพูดถึงว่าเหรียญเหล่านี้ถ้าเป็นเหรียญโบราณก็ค่อยมาคุยกันใหม่โอเคเนาะเมื่อกี้ถึงเอเปกใช่ไหมปอปารับซื้อนะฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญ10 บาทครุฑฮะได้รับความนิยมคู่ขี้สูสีไปกับเอเปกแต่ปอปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า ต่อให้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดติดอันดับที่1ที่2ก็ตาม ถ้าหากมียอดจำนวนระดับล้านเหรียญขึ้นไปแล้วเนี่ย เก่ามากๆนักสะสมที่มารับต่อจากช่องของป.ปาเขาก็จะไม่ค่อยนิยมเหมือนกันต้องขายราคาถูกจริงๆนะบางครั้งขายราคาแทบจะต้นทุนยังขายยากฉะนั้นป.ปาให้แนะนำนะฮะ ว่าเก็บรักษาเหรียญไว้ให้ดีอย่าคิดว่าตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่1แล้วที่2แล้วเนี่ยจะต้องขายได้ตลอดก็ต้องพึงระวังนะเพราะว่าเหรียญใหม่นั้นนักสะสมปัจจุบันนี้นักสะสมเขาเทเหรียญออกกันเยอะนะเหรียญสวยๆที่เขาเก็บสะสมไว้เนี่ยเขาเทออกเยอะๆฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานจัดๆก็อยู่ในขอบเขตของอันตรายเหมือนกันฉะนั้นก็เวลาจะไปจับเหรียญ FC5 ต้องพึงระวังด้วยแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลจำนวนการผลิตด้วยนะถ้าระดับ1ล้านเหรียญขึ้นไปแล้วเนี่ย เหรียญเก่าผ่านการใช้งาน ผ่านสนามมามากๆเนี่ยโอกาสที่จะได้ราคาค่อนข้างยากมากเนาะอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากป.ปาอันนี้เหรียญตกอยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วล่ะ FC ครับก็มีกันบ้างเห็นไหมฮะเนาะสภาพสีเขาจะซีดเห็นไหมฮะเนาะอันนี้เป็นเหรียญพระรองนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญพระรอง กรมศิลปากรแล้วก็ของอะไรนะของอันนี้ไม่มั่นใจของพระคินีถือหรือเปล่าป.ปาลืมละโอ้ตั้งแต่มาทำรายการมากๆนี่ลืมหมดเลยนะแรกๆก็จำได้หมดเลยตอนเล่น2สีที่ลึกใหม่ๆ2สีหมุนเวียนใหม่ๆนะพอมาจับรายการถึงเหรียญ2ปีกว่าๆเนี่ยขยับไปหลายชนิดราคาเขาโอ้โห FC ฮะลืมหมดเลยนะเพราะเราไม่ได้ทำประจำนะไม่ได้ทำประจำโอเคเนาะ ตรงเนี้ยก็เป็นเหรียญที่ นักสะสมจังหวัดสระแก้วส่งมาต่อมาเรามาดูตรงนี้คืออะไรกันเอ่ย FC ฮะ นี่คือเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17 FC ฮะเราได้กันมาหลายเหรียญถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะถ้าเขี่ยดูสายตาเปล่าๆก็ผ่านการใช้งานแต่ว่าเนี่ยเขาเรียก FC ฮะถ้าปาบอกตรงนี้นะเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่ายังขอบสวยอยู่นึกออกไหมฮะก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยไม่ใช่จะไม่มีเลยนะแต่ถ้าก็ซุดหรือว่าเป็นขอบแบบบินแบบเป็นกลีบกุหลาบเลยอย่างนั้นน่ะป.ปาแบ่งปันออกไม่ได้นึกออกไหมฮะนะป.ปาแบ่งปันออกไม่ได้ฉะนั้นป.ปาบอกว่าถ้าเหรียญผลิตเกินล้านเหรียญแล้วแต่ราคาต้องระวังเลยนะฮะขอบเสียมากๆเราอย่าไปหาเหมามานะฮะเจ็บเลยแหละเดี๋ยวเหมามาให้ป.ปาไม่รับไปยุ่งเลย <laughs> โอเคเนาะเราก็ให้ความรู้กันไปด้วยหลายๆอย่างกันเจ้าของนักสะสมไปหาเหมาเหรียญมาเพราะป.ปาเคยเจอนะไปจับเหรียญขอบเสียมาส่งมาสมัยก่อนเราไม่ทันเก่งขนาดนี้ใช่ไหมอู้ยแม่เจ้าเอ่ย กองอยู่เต็มเลย FC ฮะที่ต้องปล่อยซื้อมาเหรียญละ20-30 บาทต้องมาปล่อยทิ้งในราคาเหรียญละบาทคิดดูเหอะเนาะฉะนั้นก็มีบทบาทฮะให้ป.ปาต้องมาบอกแอดมินว่าถ้าเหรียญขอบเสียป.ปาไม่รับนะโอเคนะฮะเขาจะได้ไม่ไปจับเหรียญมาเขาจะได้ไม่ไปเสียเงินจับเหรียญเนาะโอเค FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17นะมียอดจำนวนการผลิตหลายล้านเหรียญเลยแต่ว่าบังเอิญฮะนี่แหละคือความบังเอิญที่นักสะสมเขายัง นิยมที่จะเก็บสะสมกันอยู่นะ ก็มีการซื้อการขายผ่านทางช่อง YouTube อะไรกันค่อนข้างจะ ยังซื้อขายกันได้อยู่แต่วันข้างหน้าต้องมาคอยดูกันต่อไปเนาะว่าเหรียญนี้จะได้รับความนิยมไปอีกนานแค่ไหนปอปาภาวนานะฮะว่าให้เหรียญทุกเหรียญ ได้รับความนิยมจากพี่น้องชาวไทยของเราเนาะก็ฝากฮะฝากวิงวอนฮะให้ทุกคนช่วยกันเก็บเหรียญกระสาบฮะเก็บเหรียญกระสาบช่วยกันสะสมไว้คุณค่าทางจิตใจเอ่ยนะมากไปกว่านั้นพ่อค้าแม่ขายที่เก็บไว้แล้วเพื่อเก็งกำไรปอปาก็ขอให้ท่าน ยังไงอะ มีความสุขกับการซื้อขายเหรียญเก็บสะสมเหรียญเนาะช่องของปอปาพยายามเชิญชวนทุกคนทุกท่านเนี่ยฮะเพื่อให้มีเม็ดงานเม็ดเงินเม็ด เหรียญนั้นได้กระจายไปอยู่หลายๆพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านชนบทนะตามบ้านนอกชนบทแบบปอปาเนี่ยปอปาคนบ้านนอกคนชนบทเหมือนกันทุกวันนี้ก็อยากจัดรายการอยู่ที่ชนบทเหมือนกันโอเคนะครับปอปาวิงวอนขอให้ทุกคนช่วยให้ทุกคนเลยช่วยกันเก็บสะสมนะราคาเขาไม่แพง FC ฮะผลิตน้อยหายากจริงๆราคาก็ถึงจะเป็นหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปหลักแสนใช่ไหมแต่สำหรับเหรียญที่ได้รับความนิยมซื้อขายกันได้อย่างเงี้ยนะราคา10 20 บาท30 บาท200 บาท100 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะก็ ช่วยกันเก็บ FC ฮะคนละไม้ละมือคนละเหรียญ2เหรียญโอเคเนาะหมุนเวียนเปลี่ยนเหรียญกันไป FC ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่ส่งเหรียญมาป้าปาฝากขอบคุณจริงๆฮะเนาะ แล้วก็ขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่เปิดเครื่องเปิดโทรศัพท์รับชมช่อง YouTube ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็มีไหม FC ที่ติดตามไม่ได้พูดถึงเลย FC ที่ติดตามมาทางโน้นเลยนะทางเพจ Facebook ทางFacebook ส่วนตัวป.ปาขอพูดตรงนี้นะครับว่าป.ปาขอบคุณแล้วก็สวัสดี FC ทาง Facebook ด้วยเนาะก็ขอบคุณจริงๆคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ